มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังชีวิตใหม่ อ่ะ ก่อนจะขึ้นไลฟ์นะคะเพลงนี้ก็มา เมื่อเพลงนี้มาก็ปล่อยออกไปซะเลยนะคะนี่คือเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับความรักที่นะคะทุกคนมีให้กับตนเองค่ะคุณฟังไม่ผิดนะคะคุณจะต้องให้ความรักนะคะและความจริงใจให้กับชีวิตตัวคุณเองก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ คุณรักตัวเองไม่เป็น คุณรักคนอื่นนะคะไม่ได้แน่นอนค่ะคุณจะเอาความรักตรงไหนนะคะที่จะไปแจกจ่ายให้กับคนอื่นจงหันกลับมานะคะเป็นพลังรักยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองและพลังรักที่ตัวคุณเองมอบให้กับร่างกายของคุณเองที่มีเซลล์มากมายถึงห้าสิบล้านล้านเซลล์นะคะเครื่องนะใช้ว่าเครื่องยนต์เลยเหรอโอเคนะคะในเรื่องราวนะคะอวัยวะน้อยใหญ่นะคะมากมายหลายประการและนะคะระบบทุกระบบในร่างกายต้องการให้คุณไปดูแลเอาใจใส่บอกรักและทนุถนอมค่ะนะเอ่อไม่ว่าจะเป็นระบบหายใจระบบไหลเวียนหลอดเลือดนะคะระบบนะคะย่อยอาหารระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติและก็ระบบนะคะการเจริญเติบโตการนะคะไหลเวียนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นเครื่องจักรที่มหัศจรรย์และศักดิ์สิทธิ์มากๆนั่นก็คือร่างกายของคุณค่ะโอเคหัวข้อวันนี้ยาวนะคะยาวแต่น่ารักมากนะคะเป็นการให้กำลังใจและบอกกับทุกคนว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีนะคะใช้คำว่าโชคดีที่มีวันนี้ และขอบคุณนะคะทุกบททดสอบนะที่ผ่านมาในชีวิต รวมทั้งนะคะจะเอาบททดสอบเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าในอนาคตต่อไปนะคะเจ็บแล้วจำนะคะส่วนพวกเราจะมีคำนี้เนาะเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือจุดจุดจุด <laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องราวของนะคะให้ให้ความรู้สึกไปในทางถูก รังแกอ่าถูกทำร้ายตกเป็นเหยื่อแต่ถ้าวันนี้นะคะพลิกกลับนะคะเจ็บแล้วจำนะคะเจ็บแล้วจำคือบทเรียนนะคะเอามาเขียนเป็นตำราสอนนะอนาคตอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการเอาประสบการณ์มาเป็นประโยชน์และเป็นพลังนะคะบวกให้กับตัวเองและบุคคลอื่นเพราะมาเขียนเป็นเอ่อเป็นบทเรียนให้คนอื่นนี่ก็เป็นประโยชน์มากมายนะคะวันนี้หยิบยกนะคะว่าเรารู้คุณค่าของวันนี้และก็ขอบคุณประสบการณ์แล้วนะคะ แต่พลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะ ยอมรับ กับประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ด้วยความรักค่ะนะคะความรักอย่างไร้เงื่อนไขความรักนะคะที่เป็นความรักที่ไม่มีอ่าตัวกูของกูนะคะเป็นรักเป็นความรักจากจิตเบื้องต้นนะคะเพราะเราทุกคนคือดวงจิตของความรักและความเมตตานะคะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเมื่อไหร่ที่คุณมีความเมตตาที่เป็นธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติเนาะ เมตตาธรรมค้ำจุนจุนโลกนั่นก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความนะคะเมตตาเป็นธรรมชาติเป็นปกตินั่นแหละมันค้ำจุนโลกาโลกนี้ต้องการความรักแบบธรรมชาติธรรมชาติจากจิตใจเรา นะคะนั่นก็คือไร้เงื่อนไขนะคะไม่มี ข้อจำกัดนะคะแล้วไม่มีจำนวนนะคะเพราะความรักและความเมตตามันไร้ขีดจำกัด และไม่ได้มีปริมาณที่ให้แล้วมันจะหมดไปนะคะให้ได้นะคะแบบชนิดที่ว่าตลอดกาลนานมันไม่มีหมดเพราะโลกนี้ถูกสร้างด้วยความรัก นะคะเราอยู่ในสนามพลังงานของความรักความเมตตาของธรรมชาติและพระผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ ไม่รู้ ตามหาใครไม่รู้นะคะว่าใครจะเป็นคนสร้างแต่เราได้รับความเมตตาและนะคะ ได้ในเรื่องราวสิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายนั่นแสดงว่าใจป๋าน่าดูเลยนะคะใจใหญ่ใจกว้างใจแบบชนิดที่ว่าอยากให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะร่างกายมนุษย์คือสิ่งที่ดีที่สุดในทุกระบบเลย ถ้าคุณไม่ทำลายด้วยตนเอง นะมาถึงตรงนี้ถ้าคุณไม่ทำลายด้วยตนเองนะคะโนจี้เล่าเล่าประสบการณ์ตรงๆนิดนึง นี่ขนาดแบบว่าไม่ได้ไปกล่าวถึงเรื่องของว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้กินดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ถูกออกแบบให้มากินเนื้อสัตว์นะคะอันนี้คือแค่แค่แค่เกริ่นๆนะคะส่วนพวกเราไปหาข้อมูลเพิ่มได้นะคะยังไม่เอามาเจาะลึกว่าร่างกายไม่ได้ถูกออกแบบให้กินเนื้อสัตว์และก็ร่างกายไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ดื่มแอลกอฮอล์นี่คือสองอย่างเอาไว้ที่หลังนะคะจะหาข้อมูลมาให้แต่เนี่ยนะสำหรับตัวเมนทอลจีมีประสบการณ์ เร็วๆเนี้ยภายในเดือนอ่าตั้งแต่เดือนตุลานะคะตุลา กับพฤศจิกาเนี่ยที่เข้ามาไม่กี่วัน ประสบการณ์กับ นะคะน้ำดื่มที่มีคาเฟอีนไหมอ่าชานะคะน้ำดื่มที่เป็นเครื่องดื่มเกี่ยวกับชานะคะนี่คือชาเขียวก็เลิกแล้วนะคะแล้วก็หลังๆมาก็เปลี่ยนเป็นชามะนาวชามะนาวนี่ก็ stop นี่ครั้งที่สองแล้วนะคะจากผลการทดลองโดยไม่ได้อ้างอิงสถาบันใดๆนะคะก็คือจากตัวเอง จากตัวเองก็มีการสังเกตได้ว่านะคะเอ่อรอบแรกที่หยุดชาจุดชามะนาวเพราะเอ่อมีกรดในกระเพาะเยอะมากนะคะกรดในกระเพาะเยอะมากแล้วมันแน่นนะคะมันแน่นก็ไปปรึกษานะคะเภสัชกรนะร้านขายยา ก็เขาบอกว่าเขามียิงคำถามมาคำถามหนึ่งว่าดื่มชากาแฟไหม เอากาแฟเราไม่ได้ดื่มนะคะก็คือเมตันชา เขาก็นะคะว่าให้เรางดชาแล้วก็ให้ให้ยามาบรรเทามา ก็งดไปนะคะปรากฏร่างกายดีขึ้นระบบเผาผลาญดีขึ้นระบบนะคะสัดส่วนของร่างกาย firm มาก firm มากนะคะอันนี้จะยกเป็นกรณีเคสตัวอย่างสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนัก <laughs> อยากลดน้ำหนักเพราะในชานะคะชามะนาวมันก็จะมีความหวานของน้ำตาลใช่ไหม แล้วร่างกายเราของของเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดใช้ระบบน้ำตาลเนี่ยมันจะทำให้นะคะเอ่อกลไกกลไกของการทำงานระบบเผาผลาญแล้วก็นะคะการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็จะต้องศึกษาเพิ่มนะคะศึกษาเพิ่มนิดนึงเพราะเมนทอจีเอาแค่ประสบการณ์มาเล่าให้กันฟังแล้วก็ได้ผลกับตัวตัวเมนทอจีทางด้านสัดส่วนที่มัน firm ขึ้นน้ำหนักก็ควบคุมได้นะคะหลังจากที่งดบรรดาเกี่ยวกับน้ำตาลที่มีส่วนผสมในเครื่องดื่มนะคะเอ่ออันนี้ก็คือช่วยได้มากเลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดนะคะมันไปส่งเกี่ยวกับพลังงานทางด้านนะคะการสื่อสารกับธรรมชาติที่เรียกว่าจิตวิญญาณด้วยนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับกายภาพแบบทีเดียวเพราะกายกับใจจิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันทั้งหมดและอาหารที่คุณนำเข้าไปในร่างกายมันก็คือเป็นการสร้างพลังงานนะคะให้กับทางด้านนะคะทุกส่วนนะคะคือกายใจจิตมันก็ได้ด้วยไม่ใช่แค่ร่างกายอย่างเดียวได้อ่าได้ได้สารอาหารจากการที่เรากินนะคะมันกระทบกระทั่งไปทุกๆฝ่ายไปทุกๆฝ่ายแล้วสายที่เป็นจิตวิญญาณที่ต้องการสื่อสารกับ higher self สื่อสารกับนะคะ being หรือสื่อสารกับนะคะข้อมูลที่เรียกว่านะคะ pure source นะคะ pure source หรือในเรื่องราวนะคะข้อมูลในการที่จะได้ไอเดียปิ้งแว็บบางคนบอกใช้พลังบวกมาตั้งนานไอเดียปิ้งแว็บก็ไม่ออกนะคะมันก็เกี่ยวกับวิธีการนะคะ รับประทานอาหารเข้าไปด้วยสำหรับคนที่ต้องการ ให้ตัวเองมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณอันนี้คือพูดถึง advance แล้วนะเราไม่ได้น้องแนงน้องแกะนะคะว่าเออเราจะต้องมาแค่พูดเรื่องแต่พลังบวกอย่างเดียวเท่านั้นแต่เรากำลังจะพูดเรื่องราวของการที่จะต้องเจริญก้าวหน้านะคะเจริญก้าวหน้าทางด้านกายจิตและจิตวิญญาณด้วยนะคะกายจิตและจิตวิญญาณด้วยดังนั้นเรื่องกระบวนการการกินก็มีเกี่ยวพันกับเรื่องการของเจริญก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณของคุณเช่นเดียวกันถ้าคุณต้องการพัฒนาให้นะคะมันเป็นเรื่องราวของการบรรลุวัตถุประสงค์ของการใช้ชีวิต ไม่ใช่บรรลุวัตถุประสงค์ของการเอาชีวิตรอดเป็นวันๆนะคะวัตถุประสงค์ของการใช้ชีวิตรอดเป็นวันๆเนี่ยพวกเราเชี่ยวชาญกันอยู่แล้วนะคะแล้วพวกเราก็เก่งมากๆเราสามารถที่จะนะเอาร่างกายของเราไปแลกนะคะร่างกายของเราบวกด้วยเวลาไปแลกเปลี่ยนกับค่าแรงและก็เอาเงินจากค่าแรงก็มาเลี้ยงชีพพวกเราเก่งอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ขอชื่นชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะแต่ถ้าเกิดทางสายจิตวิญญาณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการที่นะคะจะใช้ เป็นพละกำลังที่เป็นทางลัดและเป็นทางช่วยนะคะทางลัดทางช่วยให้ชีวิตอ่ะมันอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้นไม่ต้องทำงานหนักหนักมากขึ้นเป็นทางของการที่จะใช้พลังนะคะแห่งจิตนะคะพลังแห่งจิต ให้นะคะได้แนวความคิดนะปิ๊งแวบหรือแนวความคิดในการเป็นเครื่องมืออ่าเครื่องมือทางลัดของการทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนี่คือส่วนที่นะคะจะต้องเรียนรู้และพัฒนานะถ้าไม่ได้เป็น นะสายของศิลปินหรือในเรื่องราวของพลังนะคะของมวลชนเยอะๆเนี่ยนะคะคือพลังพวกบรรดาศิลปินนะคะพวกศิลปินพวกดารงดาราเนี่ยเขาก็จะมีพลังงานพิเศษนะคะพลังงานพิเศษที่ก็ต้องฝึกปรือนะคะหรือมีในเรื่องราวนะมีในเรื่องราวของ energy พิเศษนะคะในการที่จะเป็นผู้ที่เป็นขวัญใจของมวลมหาประชาชนอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มนะคะ star seed หรือ light worker ในรูปแบบรูปแบบหนึ่งนะคะเป็นผู้นำมวลชนและก็สามารถที่จะนะคะทำให้เกิดปฏิกิริยาการเลียนแบบไปในทางที่ดีได้ด้วยโอเคไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เยอะแยะมากมายเนาะดังนั้นเนี่ยวันนี้จะให้ประสบการณ์ตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะต้องการให้เออลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วสำหรับสายที่ลดน้ำหนักนะก็ ลดของหวาน งดของหวานนะคะหนึ่งสัปดาห์นะและดื่มน้ำเปล่าแทนเยอะๆนะคะดื่มน้ำเปล่านะเยอะๆตอนที่คุณกระหายนะรีบเอาน้ำดื่มน้ำเปล่าเนี่ยนะคะเข้าไป แทนในส่วนของการที่ ใจกำลังเริ่มหงุดหงิดอยากหาน้ำหวานเนี่ยน้ำหนักคุณจะลงไวมาก อันนี้เอาทริคในเรื่องราวของ การงดนะคะเอ่อเครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาลนะคะเครื่องดื่มผสมน้ำตาลแล้วให้รางวัลกับนะคะของหวานอย่างอื่น อย่าเยอะนะคะอย่าเยอะให้รางวัลตัวเองจากของหวานอื่นๆในปริมาณเพียงนิดหน่อยนะคะเพียงนิดหน่อยแล้วค่อยๆเบรกค่อยๆห่างแล้วก็ค่อยๆเลิกไปในท้ายที่สุดมันก็จะดีต่อสุขภาพและคุณจะไม่แก่เร็วนะคะคุณจะไม่แก่เร็วเอ่อวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องสาว ส่งภาพวิดีโอนะคะที่คุณแม่ไปนะคะฝึกกายภาพบำบัดกับนะคะกับอะไรนะคลินเขาเรียกว่าเป็นลักษณะคลินิกประจำหมู่บ้านก็จะมีนะคะเกี่ยวกับผู้ที่ปฐมพยาบาลหรือนะคะพนักงานหรือเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับอนามัยประจำหมู่บ้าน มานะคะให้เขาเรียกมาให้ผู้อาวุโสอะนะคะตามหมู่บ้านเนี่ยมารวมตัวรวมตัวกันเพื่อทำกายภาพบำบัดนะคะอันนี้ก็คือเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะที่คุณแม่สุขภาพดีแล้วก็ไปฝึกกายภาพบำบัดแต่ย้อนกลับมาหาเรานะคะในในวัยเนี้ยในวัยที่เรากำลังเตรียมตัวเป็นผู้อาวุโสนะคะอาวุโสโอเคแน่นอนเลยนะคะใน จำนวนอายุที่มากขึ้นอ่ะแต่ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมนะคะเรามีกิจกรรมนะคะที่ให้เราออกกำลังกายแบบไม่เบื่อนะคะแบบไม่เบื่อเอาอย่างต่อเนื่องที่เรารักและเราสนุกเนี่ยนะคะแล้วเราดูแลเรื่องอาหารการกินดีๆอยู่ในสภาวะเอาประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะคะมาเป็นบทเรียนเราและอยู่ในสภาวะอารมณ์นะคะที่เป็นพลังบวกอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องราววิถีการที่จะทำให้ชีวิตที่เรามีอายุมากขึ้นเนี่ยมันเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น แล้วนะคะเรามาพิสูจน์กันนะคะเพราะว่าในเรื่องราวของใครก็ตามเนี่ยที่ยังคงขับเคลื่อนพลังงานชีวิตตัวเองได้ดีนะคะพลังงานชีวิตตัวเองได้ดีโดยที่นะคะตามรู้ตามทันสติอารมณ์เราและก็ขับเคลื่อนตัวเองไปได้ในด้านพลังงานบวกนะคะเพื่อไม่ให้แสง ในเซลล์ร่างกายห้าสิบล้านล้านเซลล์เนี่ยมันดับเนี่ยนะคะคุณรู้ไหมนี่คือสิ่งที่นะคะวิเศษมากที่จะทำให้คุณมีอายุมากขึ้นแต่ไม่เกิดความชราภาพในชีวิตของคุณนะคะที่พูดตรงนี้อย่าได้เชื่อนะคะอย่าเชื่อเด็ดขาดแต่ให้ไปพิสูจน์ตัวเองเอานะคะตัวเองเอาแต่ในเรื่องสมัยพุทธกาล แต่ในเรื่องสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้านะคะที่ดับขันธ์ปรินิพพานตอนพระชนมพรรษาแปดสิบพระวรกายไม่มีเหี่ยวเฉาแม้แต่นิดเดียวนะคะอันนี้คือสิ่งที่ ปรากฏให้เห็นชัดว่าท่านนะคะมีสติแม้ยามหลับยามตื่นแล้วคอยดูแลในเรื่องราวนะคะพลังชีวิตของท่านเพื่อที่จะดูแลพระวรกายของท่านนะคะไม่ให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยเกิดการนะคะดับแล้วหม่นหมองก็จะทำให้พระวรกายเปล่งนะคะเปล่งปลั่งแม้กระทั่งนะคะดับขันธ์ปรินิพพานนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของพลังตรงนี้แล้วพวกเราเนี่ยสามารถได้ใช้แนวทางตรงนี้นะคะเอาไปใช้กับชีวิตได้นะคะเมื่อ อายุมากขึ้นสุขภาพก็ดีโรคภัยก็ไม่มีนะคะแม้อายุมากขึ้นไปวัยชราที่เหี่ยวเฉามันก็ไม่เกิดขึ้นกับเราอันนี้คือสิ่งที่มันจะต้องรู้และนะคะเรียนรู้และฝึกฝนจากการที่นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ที่เรา รู้ตั้งแต่ตอนนี้ <laughs> รู้ตอนนี้น่ะมันไม่สายนะคะแต่ถ้ารู้นะคะที่อายุมากเกินไปคุณก็ไม่สายอยู่ดีแต่นะคะคุณจะมาเสียใจภายหลังที่คุณไม่ยอมรู้ให้มันรวดเร็ว นะเพราะนี่คือการขับเคลื่อนชีวิตเราถ้าเราตื่นรู้ว่าไหร่เราขับเคลื่อนพลังงานชีวิตได้ดีเราเลือกสรรคัดสรร สื่อที่จะเสพนะคะการเสพสื่อที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราแล้วเราคัดสรรนะคะในเรื่องราวของอาหารที่มันเหมาะกับกายภาพที่ใช้ชีวิตอยู่มันก็จะช่วยเราได้เยอะโอเคไหมอ่ะนะอันนี้คือในเรื่องราวเคล็ดลับในการที่จะทำให้นะคะ ลดน้ำหนักอ่อนกว่าวัยสุขภาพแข็งแรงและนะคะอาการแก่ไม่ตามหาโอเคไหมไม่เรียกหาเรานี่ก็คือการงดนะคะของหวานในเครื่องดื่มหรือของหวานนะคะอื่นๆที่ควรจะงดได้ก็ควรงดโอเคอ่ะแต่ของหวานในผลไม้นะคะก็เลือกกันเลือกกันตามความเหมาะสมนะคะเพราะว่าเอ่อของหวานที่เกี่ยวกับผลไม้มันก็ได้พลังงานโดยตรงจากพระแม่ธรณีหรือนะคะในในส่วนของพระแม่ธรณีก็คือเป็นพลังรักอันยิ่งใหญ่นะคะที่ท่านจัดสรรนะคะจัดสรรในเรื่องราวอาหารการกินผ่านนะคะของ ผ่านอาหารให้กับต้นไม้ต้นไม้ก็ไปผลิตเป็นผลไม้หรือนะคะเป็นอาหารให้กับบรรดาผักต่างๆนะคะแล้วก็ให้ผักต่างๆเนี่ยนะคะส่งเป็นวิตามินเกลือแร่นะคะหรือส่งในเรื่องราวของสารอาหารดีๆให้กับร่างกายพวกเราอยู่แล้วนะคะอันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่นะคะได้จากธรรมชาติเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะเราก็คือธรรมชาตินะคะธรรมชาติก็คือเราเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ในเรื่องราวของความรักของ Key of Life แปดแปดแปด วันนี้นะคะไปเจอข้อมูลนะคะพลังบริสุทธิ์นะคะพลังความรักอันบริสุทธิ์สิบอย่างที่ควรรู้ในสไตล์ Key of Life แปดแปดแปดนะคะข้อแรกนั่นก็คือ ความรักคือคำตอบเสมออันนี้คือเขาให้อย่างนี้เลยนะแล้วไม่มีคำอธิบายเพิ่มความหมายก็คือว่านะคะความรักอย่างไร้เงื่อนไขมันเป็นสิ่งที่เรามีกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามให้ทำด้วยความรักจากใจของคุณเพราะสิ่งใดก็ตามที่ทำด้วยความรักคุณจะไม่เบื่อในการทำนะคะและคุณจะไม่ยกเลิกกลางคันเหมือนเพจออฟเอ่อเหมือนเพจนะคะกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็นำไปใส่ใน YouTube หรือช่องทางอื่นๆเนี่ยที่มาตรงนี้เพราะรักนะคะในเรื่องราวของชีวิตนะคะของตัวเองและอยากแบ่งปันให้ทุกๆคนได้รู้ว่าชีวิตมันมีค่าเพียงใดนะคะในและคู่ควรกับการที่จะเรียนรู้ นะทุกๆแง่มุมของชีวิตแล้วก็เพื่อที่จะให้ชีวิตเนี่ยมันมี ความสุขอย่างแท้จริงนะคะตราบนานเท่านานโอเคไหมส่วนอันที่สองนะคะความอ่อนไหวไม่ใช่จุดอ่อนค่ะแต่กลับกลายเป็นจุดแข็ง นะอันนี้คือเป็นเรื่องราวความรักในสไตล์ของ Key of Life แปดแปดแปดนะคะดังนั้นนะคะเมื่อไหร่ที่คุณอ่อนไหวมันเหมือนอารมณ์ศิลปินอะความอ่อนไหวของศิลปินสามารถแสดงออกมาได้ถึงศิลปะนะคะแล้วมันก็บ่งบอกถึงนะคะการที่จะนำไปใช้นะคะกับชีวิตกับในเรื่องราวความละเอียดอ่อนนะคะความละเอียดอ่อนในการที่จะดำรงชีวิตด้วยซ้ำนะคะดังนั้น ความอ่อนไหวก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราได้เห็นความสวยงามเออของบนโลกนี้จากธรรมชาตินะคะมากมายอีกต่างหากนะคะดังนั้นก็ถือว่าไม่ใช่จุดอ่อนเนาะส่วนอันที่สามนะคะร่างกายคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่ง Key of Life แบบแปดแปดแปดใช้คำว่าจงทนุถนอม มีคำบางคำนะคะมีมีคำหนึ่งคำที่เขาใช้เกี่ยวกับร่างกายร่างกายคือวิวิหารธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปนะคะวิหารไหนๆอีกเลยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกลับเข้ามานะคะบ้านแห่งใจ นะคะร่างกายของคุณก็กลายเป็นวิหารธรรมของชีวิตคุณที่ศักดิ์สิทธิ์และคุณนะคะไม่ถูกแตกแยกไป จากร่างกายของคุณ ร่างกายของคุณเต็มไปด้วยกลไกมากมายมหาศาลที่ทำงานให้คุณนะคะตั้งแต่นะคะระบบขับหมุนเวียนนะคะการหายใจระบบนะคะในเรื่องราวของการสูบฉีดเลือดแล้วเส้นเลือดของคุณ นักวิทยาศาสตร์มีการนะคะนำ เส้นเลือดในร่างกายของมนุษย์หนึ่งคนนะคะทุกๆเส้นเลือดในร่างกายของมนุษย์ปรากฏว่าเอามาเรียงร้อยต่อกันพันโลกได้สองรอบครึ่งนั่นหมายความว่าในร่างกายของเราแต่ละคนนะคะโอ้โหหลอดเลือดเต็มไปหมดเลยเส้นเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะดังนั้นคุณนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเองที่มีทุกระบบนะคะในการที่จะขับเคลื่อนให้คุณได้ใช้ชีวิตเต็มประสิทธิภาพบนโลกใบนี้จงทนุถนอมและกลับมารักชีวิตและร่างกายของคุณสิ่งใดที่กินแล้วไปทำร้ายร่างกายจงหยุดซะสิ่งไหนนะคะที่ จะต้องการให้นะคะร่างกายเราแข็งแรงก็พิจารณาในการที่จะบริโภคและก็นะคะใช้ชีวิตออกกำลังกายโอเคไหมการออกกำลังกายคือสำคัญมากนะคะอันที่สี่ในเรื่องของความรักนะคะก็คือว่า ความกตัญญูเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งนะคะ จงขอบคุณด้วยความรู้สึกซาบซึ้งจากใจ เมื่อไหร่ที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากอีกฟากหนึ่งมาอีกฟากหนึ่งที่คุณ โดนต้อนจนจนมุมจนจนจนมุมต้อนจนจนมุมน่ะนะคะคุณหาทางออกไม่ได้ทางออกที่ดีที่สุดคือสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณได้ใช้ชีวิตที่ผ่านมา สำนึกรู้คุณกับร่างกายนะคะของคุณอย่างซาบซึ้งใจ และขอบคุณนะคะสิ่งที่คุณมี และนี่แหละมันเป็นทางออกของชีวิตที่งดงามมาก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 นะคะถ้าโยงเป็นงานวิจัยของดรโจดิเพนซ่าดรโจดิเพนซ่าใช้คำว่าถ้านะคะคุณทำการขอบคุณชีวิตของคุณนะคะหรือทุกๆสรรพสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณหรือสิ่งที่คุณจะพอคิดออกได้และคุณอยากกล่าวคำว่าขอบคุณคุณทำการขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจวันละสามครั้งครั้งละสิบห้านาทีต่อเนื่องกันสี่วันสารเคมีในร่างกายคุณจากสมองจะหลั่งอิมมูโนโกบูอ่าอิมมูโนโกโบลิน เอ เนี่ยเพื่อที่จะเป็นสารนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าต้านอ่าเขาเรียกว่านะสารต้านภูมิอ่าภูมิคุ้มกันนะคะภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่คุณจะไม่ติดเลย <laughs> คุณจะไม่มีไข้หวัดใหญ่อย่างง่ายๆแน่นอนอันนี้คือนะคะงานวิจัยของดรโจดิเพนซ่านี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณสามารถทำได้ในการที่กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะ ส่วนอันที่ห้าสำหรับความรักอันบริสุทธิ์นะคะก็คือการให้อภัยนะคะคุณทำได้อย่างอิสระเสมอค่ะถ้าคุณทำอย่างจริงจังนะคะและคุณปล่อยวางอย่างแท้จริงนะในการที่จะให้อภัยทุกๆสิ่งที่นะคะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจหรือทุกๆสิ่งที่ดูเสมือนว่าคุณตกเป็นเหยื่อถ้าคุณอยู่ในจุดที่ให้อภัยทั้งหมดทั้งมวลออกจากตับไตไส้พุงคุณได้คุณก็จะอิสรภาพจากนะคะความทุกข์ทั้งมวลอันนี้มันสุดยอดมากนะคะนี่คือเป็นความรักที่คุณจะมอบให้กับชีวิตคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยพลังบริสุทธิ์โอเคส่วนอันที่หกนะคะคุณนะคะไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแต่คุณสามารถเปลี่ยนตัวคุณเองได้เสมอเพราะอำนาจอยู่ที่ตัวคุณ อำนาจอยู่ที่ตัวคุณในชีวิตของคุณคุณมีอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีสิทธิ์รับผิดชอบชีวิตตัวคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามจงรับผิดชอบตัวคุณเองและอย่าโทษปี่โทษกลองโทษสิ่งอื่นใดนะคะเพราะชีวิตทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองคุณเท่านั้นเป็นผู้ควบคุมกำกับและจัดการดูแลตัวคุณเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนอื่นนะคะมันนอกเหนือจากการควบคุมของคุณดังนั้นอย่าไปวุ่นวายเรื่องชีวิตคนอื่นโอเคส่วนอันที่เจ็ดนะคะเมตตานะคะความเมตตายิ่งใหญ่เสมออย่างที่มันโฮจี้พูดไปตั้งแต่นะคะต้นๆไลฟ์ก็คือว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะเมตตาเป็นธรรมชาติที่พวกเรามีอยู่แล้วสภาวะจิตของเราคือความรักความเมตตา เมื่อไหร่ที่นะคะเราไม่ฝืนนะคะความเป็นจริงของตัวเราเอง เป็นคนที่มีอัตตาเกรี้ยวกราดโกรธง่ายโมโหเร็วนะคะติฉินนินทาบ่นกลด่าไม่เลิกอันนั้นคือไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะจงกลับมาเป็นความเมตตาตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นแหละมันจะยิ่งใหญ่เสมอและจะทำให้คุณมีความสุขด้วยนะคะเพราะตัวคุณกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงที่เป็นความรักความเมตตาโดยไม่บิดพลิ้วอีกต่อไปนะคะส่วนอันที่แปดความสุข อยู่ที่ความคิดของคุณ เท่านั้นนะคะความสุขมันอยู่กับการตีความนะคะไม่ว่า เหตุการณ์อะไรที่อยู่ตรงหน้าถ้าคุณตีความนะคะให้เกิดในเรื่องราวที่นะคะมันไม่เป็น เหตุการณ์ทางลบนะคะเหตุการณ์ไม่จะเป็นลบขนาดไหนแต่คุณยังตีตีความหาประโยชน์หรือตีความในทางด้านดีได้คุณก็เป็นความสุขได้ในทุกขณะนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเก่งในการตีความเพราะความสุขมันอยู่ที่ความคิดนะคะไม่ว่าจะพาคุณไปสถานที่นะคะที่มันแบบดีเลิศนะคะที่คนอื่นเขาปรารถนาจะไปเจอและคุณได้เจอแต่คุณมีความคิดที่ไม่ชอบมันติโน่นตินิ่งนะคะความสุขนั้นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณเข้าใจไหมคะเพราะคุณคิดว่าสิ่งนี้มันไม่เหมาะสมกับคุณดังนั้นในเรื่องราวของความสุขของแต่ละคนจึงเอาค่ามาตรฐานเกณฑ์วัดไม่ได้มันเป็นความพึงพอใจส่วนบุคคลว่าคุณจะมีความสุขกันแบบไหนดังนั้นบนโลกนี้จึงมีความหลากหลายในเรื่องราวของนะคะความพึงพอใจของแต่ละคนเพราะแต่ละคนนะคะอยู่ตรงจุดไหนก็นะคะถ้าตีความตรงนั้นเป็นความสุขนั่นก็เป็นความสุขที่คุณสามารถนะคะมีความสุขได้เลยทันทีไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ต้องไปแข่งขันกับใครดังนั้นนี่คือสุดสิ่งที่นะคะคุณควรจะต้องรู้ว่า คุณสามารถมีความสุขได้โดยได้เลยทันทีถ้าคุณคลิกความคิดของคุณตรงกันกับนะคะสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันโดยไม่เปรียบเทียบและแข่งขันกับใครนะคะส่วนอันที่เก้าอายุเป็นเพียงตัวเลขอันนี้ชอบมากนะคะ และมันก็เป็นเรื่องจริงไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหนก็ตามนะคะมันโฮจี้ก็เรียนเรียนตามตรงนะคะไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่ามันโฮจี้เป็นหลักหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบหรือหนึ่งร้อยเนี่ยสภาวะจิตวิญญาณที่แท้จริงไม่มีใครแก่เลยนะคะไม่มีใครแก่เลยทุกคนนะคะยังมีสภาวะของจิตวิญญาณที่สนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใสได้ตลอดเวลาแม้ว่าคุณจะเรียนรู้บนโลกนี้ยาวนานนะคะยาวนานก็ตามแต่อยากให้รู้ว่าความรักที่คุณจะมีกับชีวิตคุณไม่ควรจะลดน้อยถอยลงไปแม้ว่าคุณอายุเยอะมากขึ้นก็ตามค่ะนะอันที่สิบชีวิตมีค่าเสมอนะคะจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าคำว่าใช้ชีวิตคุ้มค่านั่นหมายความว่า นะคะคุณควรจะทนุถนอมชีวิตและไปในทิศทางที่มันสอดคล้องนะคะกับวัตถุประสงค์ในการเกิดมาของคุณอย่างแท้จริงนะคะเพราะบทเรียนบนโลกใบนี้ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้นะคะกับการที่จะทำให้ชีวิตคุณคุ้มค่าเนี่ยมันมีหลากหลายมากนะคะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะคะเมื่อไหร่ที่ ทุกคนนะรักตนเองอย่างแท้จริงคุณก็จะรู้คุณค่าชีวิตของคุณและคุณก็จะเบนเข็มทิศทางชีวิตของคุณไปในทางที่ทำให้กายใจจิตของคุณได้นะคะในสิ่งที่ดีที่สุดกับการเรียนรู้ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะในท้ายที่สุดนั่นเองเนาะดังนั้นแมนทอจี้จึงขอฝากไว้ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีมากไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นชีวิตกับเราก็ตามนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะทั้งดีและไม่ดีนะคะเวียนวนเวียนวนนะคะดังนั้นในเรื่องราวที่คุณจะได้นะคะประสบการณ์ชีวิตในแต่ละวันนั่นแหละจับมาเป็นนะคะบทเรียนเพื่อที่จะกำหนดชีวิตใหม่ในอนาคตที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริงของคุณนั่นเองค่ะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ